อำเภอกุดข้าวปุ้นมีทั้งหมดห้าตำบล ประกอบด้วยตำบลกาบิน ตำบลเก่งเค็ง ตำบลข้าวปุ้น ตำบลโนนสว่าง และตำบลหนองทันน้ำ สำนักงานเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้น คัดเลือกตำบลเก่งเค็งจัดเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเก่งเค็งนำร่อง หรือศูนย์หลัก และขยายศูนย์เครือข่ายเพิ่มอีกสี่ตำบล หรือศูนย์รอง แต่ละศูนย์ทำหน้าที่เป็นแปลงพยากรณ์รายงานการระบาดศัตรูพืช และนำการจัดการเบื้องต้น และผลิตสารชีวพันธุ์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเก่งเค็ง จัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการศัตรูพืชชุมชน โดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง อย่างครบวงจรและยั่งยืน จัดตั้งศูนย์ การจัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้นในพื้นที่เพื่อป้องกัน ติดตาม รายงานและแจ้งการระบาดศัตรูพืช ให้เกษตรกรในชุมชน และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทราบเพื่อหาแนวทางช่วยเหลืออย่างทันท่วงที วัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองในเบื้องต้น บทบาทและภารกิจ หนึ่ง สำรวจและติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชในแปลงพยากรณ์ สอง รายงานการระบาดศัตรูพืช สาม เรียนรู้ชนิดของศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติ และเทคโนโลยีการบริหารจัดการศัตรูพืช สี่ เตือนภัยการระบาดศัตรูพืช ห้า ถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารจัดการศัตรูพืช ให้เกษตรกรใกล้เคียงได้ หก ขยายศัตรูธรรมชาติ เพื่อใช้ควบคุมศัตรูพืชได้ เจ็ด จัดทำแปลงสาธิตหรือแปลงทดลองเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยใช้วิธี ไอ พี เอ็ม องค์ประกอบของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีดังนี้ หนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ คน โดยพิจารณาจากเกษตรกรผู้นำ อาสาสมัครเกษตรกร เกษตรกรหมู่บ้าน ตัวแทนองค์กรส่วนท้องถิ่น หรืออื่นๆตามความเหมาะสม สอง โครงสร้างคณะกรรมการ
ประกอบด้วย สิบสี่ คน
คือประธาน หนึ่งคน รองประธาน หนึ่งคน ประชาสัมพันธ์ หนึ่งคน เหรัญญิก หนึ่งคน กรรมการ แปดคน เลขานุการ หนึ่งคน ระเบียบข้อบังคับกลุ่ม มีการประชุมทุกเดือน โดยมีสมาชิกต้องเข้าร่วมประชุมทุกครั้งที่มีการนัดหมาย หากไม่สามารถเข้ามาประชุมได้ ให้แจ้งกรรมการล่วงหน้า สอง มีการดำเนินกิจกรรมการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา และทำน้ำหมักชีวภาพ สาม จัดทำแปลงพยากรณ์และจัดทำแปลงทดลอง สี่ รายงานการระบาดและแจ้งเตือน ให้สำนักงานเกษตรอำเภอทราบ ข้อมูลศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สถานที่จัดตั้ง อยู่ที่บ้านเก่งเคงหมู่หนึ่ง ตำบลเก่งเคง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีศูนย์หลักตั้งอยู่ที่นั่น แปลงเรียนรู้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือศูนย์หลัก โดยมีนางสาวปวริศาดวงบุตร ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเก่งเคง โดยมีแปลงพยากรณ์เกินการระบาดศัตรูพืชในนาข้าวผักและมันสำปะหลัง เป็นแปลงทดลองแบบ ไอ พี เอ็ม ในแปลงนาด็อกเตอร์หนึ่งไร่ เป็นแปลงเรียนรู้การใช้สารชีวพันธุ์ในนาข้าวผักและมันสำปะหลัง ผ่านการฝึกอบรมการผลิตชีวพันธุ์แล้ว แปลงมีแปลงสาธิตการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินสามไร่ แปลงที่สอง นายประยงนาคีรักษ์ คณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลเก่งเคง มีแปลงพยากรณ์เตือนการระบาด เกี่ยวกับข้าวผักและมันสำปะหลัง มีแปลงทดลองแบบ ไอ พี เอ็ม ในแปลงนานุกเตอร์หนึ่งไร่ เป็นแปลงเรียนรู้การใช้สารชีวพันธุ์ในข้าวในผักและน้ำมันสำปะหลัง ผ่านการฝึกอบรมการผลิตชีวพันธุ์แล้ว แปลงเครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน โดยมีทั้งหมดอยู่ ห้า แปลง แปลงที่หนึ่ง แปลงนายศรีนวลวิชาชาติ เครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลกาบิน โดยจัดทำแปลงพยากรณ์และเตือนการระบาดศัตรูพืชในนาข้าวและผัก แปลงที่สองของนางชมพูปาสา เครือข่ายสจชตำบลข้าวปุ้น มีแปลงพยากรณ์เตือนการระบาดศัตรูพืชในนาข้าว แปลงที่สาม นายวันชัยอุ่นเมือง เครือข่ายสจชตำบลหนองทันน้ำ เป็นแปลงพยากรณ์เตือนการระบาดศัตรูพืชในนาข้าวและผัก สี่ นางหนูดามัตผา เครือข่ายสจชตำบลโนนสว่าง แปลงพยากรณ์การระบาดศัตรูพืชในนาข้าวและผัก เครือข่ายแปลงที่ห้าของนายสุนทรลานนท์ เครือข่ายสจชตำบลข้าวปุ้น เป็นแปลงพยากรณ์การเตือนการระบาดในผัก กิจกรรมของกลุ่ม หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการศูนย์ สอง สำรวจการระบาดศัตรูพืช สาม เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่ศูนย์หลัก ศูนย์เครือข่าย สพก และหน่วยงานราชการได้ สี่ ผลิตสารชีวพันธุ์ ห้า เข้าร่วมการจัดกระบวนการเรียนรู้นาแปลงใหญ่ มันสำปะหลังแปลงใหญ่ หก ร่วมทำแปลงเรียนรู้การใช้สารชีวพันธุ์ และแปลงพยากรณ์เตือนการระบาดศัตรูพืช หรือนาด็อกเตอร์ได้ แนวทางการพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเก่งเคง หนึ่ง การผลิตสารชีวพันธุ์โดยใช้วัตถุดิบเพื่อขยายเชื้อชีวพันธุ์ในชุมชนเพื่อลดต้นทุน สอง เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชต้นแบบในการศึกษาดูงาน สาม จัดตั้งแปลงพยากรณ์ให้ครบทุกหมู่บ้านในอำเภอกุดข้าวปุ้น ความมั่นคงและยั่งยืนจากการวางแผนแปลงทดลองการทำนาแบบด็อกเตอร์ของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลแก่งเค็งร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลผลิต หนึ่งไร่ แปดร้อย กิโลกรัม และลดต้นทุนการผลิตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางด้านอาหารมากขึ้น ลดการพึ่งปัจจัยภายนอก ลดความเสี่ยงที่เกษตรกรควบคุมเองไม่ได้